สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาลูกค้าพิศเพืองมาดูขั้นตอนการเตรียมไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการขัดหน้าไม้ค่ะ ก่อนขัดหน้าไม้นะคะ ช่างเขาจะมีการใส่หน้าไม้ เพื่อที่จะให้หน้า top อะค่ะ เรียบเสมอกันนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้คือเอจะเป็นแผ่นไม้มะค่าแต้นะคะ ที่ลูกค้าสั่งซื้อเฉพาะแผ่นไม้เข้ามาค่ะ ขนาดอยู่ที่หน้ากว้าง สี่สิบ ยาว สอง เมตร หนา ห้า เซนค่ะ ลูกค้าต้องการสั่งซื้อเฉพาะแผ่นไม้สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านมีไม้หลายชนิดหลายขนาดเพื่อรองรับออเดอร์จากลูกค้าค่ะ ลูกค้าสั่งซื้อแผ่นไม้จากทางร้านนะคะ วางใจได้เลยค่ะ ช่างทางร้านค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจงานมากๆเลยค่ะ งานที่จะส่งออกให้กับคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าเป็นงานที่มีคุณภาพแน่นอนค่ะ ตัวนี้จะเป็นก่อนที่จะขัดหน้าไม้นะคะ ก็จะมีแผ่นที่หน้าที่ไม่เรียบประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตเห็นหน้าท็อปเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือหน้าที่ยังไม่ได้ขัดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหน้าที่ขัดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือจะเป็นหน้าที่ขัดแล้วนะคะ บอกเลยว่าเรียบมากๆค่ะ ไม่มีเสี้ยนแน่นอนค่ะ ลูกค้าสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถทักหาแอดมินได้เลยนะคะ แอดมินรอรับออเดอร์จากลูกค้าอยู่ค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อก็จะเป็นที่เพจพิศเพือง เพจเคดาร์ ไอ จี พิศเพือง ไอ จี เคดาร์ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ